สบายดีพ่อแม่พี่น้องมีพื่อเมื่อทุกคนนะ้อบมาว่าชิ่ทางฟังลาฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศดู่ายินดีตอนรับทุกท่านค่ะสูส่องสแสงสาวลาวเด้อเนะาะแสงกะมาห้องหมอเนาะตอนนี้กําลังสสีอาบินยาบินยาไปไปห้องเบอร์หนึ่งเนาะแล้วก็เอาเลือดน้องไปกวดนาเนาะเพราะว่าเมื่อนีนไปกวดเลือดทักบุพัวเพิ่นสิก,กวดอย่างเนาะบุพัวกวดหาอย่างนะ ภาวนาแต่ขอบ่ให้เลือดน้องเพิ่นตกเนาะให้เลือดน้องเพิ่นยังเป็นค่าที่ว่าสูงโตอ,อันตรายนะเะแสร้งก็สิดีใจน้ำลายๆเนาะเอาเลือดน้องมาตรวจเนาะพี่เซนยืนยาแล้วโดยเแสงก็ยืนกองยืนใบาย,ยาไปเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กองอยาเก่าซส้นก็นเลยได้ยางกลับ ย่างกลับมาตึกมรสมคืนเนาะเพื่อมาเอากองยาไปให้เพิินกระเจ้าเหตุกิจกรรมเนาะอยู่ทางหลังนี่เปิดเพลงดังบวชัวมันชีเข้าในคลิปบอย่างหลายหอบแล้วแสดงก็รู้สึกว่าเมื่อยเนาะสามหอบสี่หอบแล้วรู้สึกว่าเมื่อยหอบตอนนี้ก็กำลังย่างกลับคืนไปตึกมรสมเลยเนาะ เพื่อไปเอากล่องอยาตัวอย่างยาที่วันสงสัยยันเป็นยาตัวซื้อหันบอจานาะเพื่อนอ่านอ่าน<ๆ>นึงแล้วเพิ่นว่าขอเบิ่งกล่องอยาในว่าสันก็ได้ย่างกลับมาเอากล่องอยาไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะมือนี้นอ้องเพิ่นกระซดซื่ออยู่ได้อยู่ทางไหนโดยนี่เนาะอันนี้ก็คือหลอดยาตะแสงกับบุหูซื้อเนาะเฟนตานี แฟนตาน่สิ่่ะอ่านกับ,บืเปลี่ยนเนาะตัวนี้ต้องเอาหลอดไปเปลี่ยนเพิ่นก่อนเพิ่นสิออกหลอดใหม่ให้ต้องเอาหลอดกานี่ไปส่งคืนเพิน่น,พนก่อนนะนะกระแสงกระบ,บูฮูจักเนาะบามืมนีหันทางอ่ะลุงวงเพิ่นบุยู่เนาะจะเพิ่นออกไปทางไหนด้ไินเนี่ยเศรษฐองมาเพิ่นไปตลาดมาสั่นกระบูฮูกจักมาเพิ่นไปใส่ ยางกลับไปกลับมาในซีล,ลับระ้บนี้นะ <c oughs> โดยยาอยู่ทางในมันบ่มีเนาะตอนนี้สะแสงก็ได้ยางออกมาซื้ออยู่นอกทางพี่เนาะ <c oughs> ยางกลางแดดออกมานอกทางเพ <c oughs> ราะว่ามันมีบางโตมันกับบ่มีเนาะที่มาอยู่ในห้องหมอนะ <c oughs> ต้องลยมาซื้อมาซื้ออยู่นอก ซื้ออยู่นี่เนาะเพื่อไปใส่ให้้องเพิ่นเมื่อนี้สแสงยางหลายรอบเลยจนเมื่อยเนาะ <c oughs> นอ,อาการน้องบนกันสบายดีสะวท้องอเป็นทังไดมือนีอ,อาการน้องกระทิง้งกิ่นขาน้อยนึงกิ่นขาน้อยหนึ่งบุ่มสองบ่วงนี่แหละกินข้าวสองบ่วงกินน้ำไได้กลิ่นอยู่บาพเป็นเยาวดุย่น่ แูตะวัาไทยหันเป็นไทยจากเธอละเนี่ยวันนะคะวานนี้ก็ไทยหนึ่งไม่ไมแคมเพิร์ดคืนเนี่ยนะแคมเพิร์ดบนมือละซบลายเ่อยู่เนาะได้ได้ไทยนี่มันเนียวบริไทยหนักไทยเนียวไทยเบาเนาะเป็นเป็นเนียวดุเพราะว่าเป็นใส่น้ำเด มือนีก็ซื่นขึ้นมาแล้วมันีก็ได้กินข้าวก็กินได้อยู่ยแต่ว่ามือนีถือว่าทอดออกหมดแล้วเนาะนอ่ะออกซี่ก็ทอดอันน้ำเกลือก็ทอดยังบม่ได้ทอดแต่สายโตนี่แหละพอคนลมเพิ่งกินนี่รีบร้อนมองให้กินหลายเด้อ ไม่กินหลายคือกินหลายระยะน่าผิดท้องอืกินจนชาวบ้านญาติกินน้อยนึงเพราะหายยากมไม่ให้กินบ่เป็นอย่างดอกบัดเจ็บมาละอีตุนเขาค่ะเจ็บมาแล้วก้าห้องนมมันแปรมาตัดออกเลยตัวบว่ถือกับเราแล้ว,ลวกินนมมาได้มันเป็นนมยามันผิดท้องแล้ว มอแบบมอัน้วไให้นังดีกินก็นได้นมมันให้นังดีกินก็นได้หรือว่าไผ่กินก็นได้น้องทงน้องแหลที่ว่าเิ่นเมยให้มันกินก็ได้แล้มันกิย็บองเห็นล้วก็ซื้อมันเบิกลายผ่นทองอื เห็นเนาะตอนนี้ทางะเะแสงก็ยังอยู่ทุ่งหมอกพื้เก่าเนาะกรวบาถ่าน้องทงเพิ่นมาเนาะยังเห็นเพื่นมาก็วบาอยากลมน้ำเพิ่นเรื่องเงินอะไรเนาะให้เพื่อนมาจาังสีลมรายละเอียดว่ายังเท่าใดเท่าใดลิเฮ็ดแบบใดฮะนะเมื่อกี้ก็ได้ถามทางสะท้องเพื่อนข้าวๆแนวแล้วตอนนี้ทางไอ้วงกะ เพิ่นออกไปตลาดเนาะไปไปฮ่งเติบมายังโบเห็นมาปานนี้สงสัยเพิ่นขึ้นเมื่อเฮือนนาเลยก็บ่บจักาแสงก็นั่งถ่ายอยู่ีนเนาะแถวห้องฟอกหัวใจเนาะอันนี้จะเป็นตึกฟอกฟอกไตน,นะตอนนั้นน่าจะเป็นห้องไอซียูเนาะส่วนทางเทิงนั่นจะเป็นตึกพิเศษบอลที่แสงยูนิตกากจะเคยเป็นตึกสูงเนาะบอลแต่ว่าเดี๋ยวนี้บเหูว่าเป็นตึกอย่างแล้ว เแกนางท่าน้องทงเพิ่อนจะมีเนาะนางท่าเพิ่นด้นเติบแล้เพิ่นก็นยังบุทันออกมาวันจันทร์หามันซุกไม้มตะกี้เกษแก็มาเฝ้าอยู่นี่ตลอดพระวัญญาเนาะเพิ่นจะฟอกอยู่อาทิตย์ละสองเถือแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้วมานี่ก็ยังคิดเห็นหน้าเพิ่นอยู่เนาะมานางเฝ้าจัางซีก็ได้อันนี้่แน่ใจว่าเป็นต้นอย่งเนาะ เบิ่งคือต้นยางอินเดียเนาะหมเย็ยนนีเลยมีมากมียังนำเนาะ,ะแสงกับโมฮูจ้าเบิ้งใบคือใบอยางอินเดียเนาะกนั่งท่าทางนองทงคนอยู่สแสงกับมาบัเศร้า,าปนหนมือนีกับประมาณสิบโมงเนี่ยแสงเข้ามาเพราะว่า ลูกซ้ายเพ็่นไม่ได้แปมเฮียนอ้อกมันนี้เนาะก็เลยว่าเพื่อสิครอบเพิ่นออกมาได้ก็สวยเติบอยู่เพะว่าโยนเพิ่นอยู่กับป้าเพื่อนนะนะโยังเอามานํายันมันติดพยาตเนาะพอว่าอยู่นี่ก็คือเบ้าทะหลห้องกันไอซียูนี่มันมีต่ปูป่วยหนักๆเข้ามานีเนาะ,ะเสแสงกันมาสิยงังเข้าไปถามอีกเบิง่งเนาะท้างงิน ลุงวงเพื่นจะไปตั้งแต่โดนแล้วเนาะถามแม่น้องทงมาไปตั้งแต่เก้าโมงว่าศัตเดี๋ยวนี้สิบสองโมงแล้วเพื่อนยังมาประทันทอดน,น,อนี่น่ะเมียเพื่อนมาเราไปเปลี่ยนอะ่ะไปเปลี่ยนแบตโทรศัพท์เนาะนยินสาทองว่าเราไปเปลี่ยนแบตโทรศัพท์เพราะว่าเมื่อกี้เสาร์งค่ะยางยางไปเอาอยาให้น้องเพือ่อนนั่นแหละเลือดหันเป็นสองโมงครึ่งเนาะเพิ่นให้ไปเอาา คนขวดเลือดสองมงคิงแล้วก็ยาตัวที่สาะแสบเออยู่นาคอตเตอร์บบมีก็ต้องได้ออกไปซื้ออยู่นอกเนาะออกไปซื้ออยู่นอกมันีีกระเมิดอยู่ประมาณสามแสนปลายนี่แหละมันีีคนมาหาเพิ่นบลายเนาะทางกันทางน้องแหลกก็ไม่ได้มาได้ยินว่าขึ้นไปเบิ่งดินใหม่บอ น้องธงก็ยังบริหาได้ลงมาเถอ,อะเนาะก็มีเธอเส,สาแสง,างนี่นั่งถ่ายอยู่นี่ถ่ายเพื่อนมาเนาะสาแสงก็ชิเข้าไปหาทางสะท้องก็มีทางไหนคนห้องซึ่งมาเมยออ์ถ่ายแล้วเนาะถ่ายน้องธงก็ได้งดุล้วบริหานเข้ามาเนาะ สบายดีน้องทงเลยสบายดีมีแหงนะเมื่อกี้เพื่นถามหาเจ้าอยู่ได้ฮะเนาะทายให้เบิ่งได้ชั้น,นี้เพราะว่าไม่<ๆ>อยากถ่ายหลายยันพยาบาลาเพื่นให้นะคิด,ดโดยเนาะตอนนี้เสแสงกะสิได้จบคลิปเมื่อกี้ไปก่อนเนาะกับพาทางน้องทงเพิ่นเนาะสบายดีไหมน้องทงน้องบุญทวีโดย เพื่อนมากินข้าวเนาะเพราะว่ามันเลยเชียงมาโดนเติบแล้วเพราะว่าถ้าพอน้องทงเนาะเพื่อนไปตั้งแต่เศร้าเพื่อนโบเห็นเพื่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังโบเห็นมาเปลี่ยนเถอกันเลยว่า เมื่อยท่าแล้วก็ออกมาก่อนเนาะก็สิได้จบคลิปไว้จนี้เด้อเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณมูเพื่อนเมื่อทุกคนเนาะที่มาเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์คลิปของสาวแสงแล้วก็เบิง่งตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ขคามโฆษณาเนาะก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงตลอดปีใหม่เนาะแล้วก็ตลอดไปโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดอ้อสบายดี